ครับต้อนรับคุณผู้ชมตาชานนะครับ วันนี้นะครับ ป้าเขาจะรำนะครับ ป้าแตนจะรำนะครับ ป้าแตนจะ สามพี่น้องนะครับ สามพี่น้อง สามพี่น้องนะครับ
ยืนลำยังมองเก่าเลยบอก
นานๆป้ารำทีรำครั้งนะครับ นานๆนะครับ
สวัสดีคุณกุศล Channel จากอเมริกาด้วยนะฮะ
เอาไปไป
เดี๋ยวผมเปลี่ยนมุมให้ลุงก่อนนะสักครู่หนึ่งนะฮะครับ
บรรยากาศตอนนี้นะครับ เราดูสักครู่หนึ่งจะได้ชมการรำนะครับ
เจ้าแล้ว บอกเจ้าแล้วเด้อ
ไปลืมเจ้าแล้ว
คอยลืมเจ้าแล้วไปตั้งกล้อง
นี่นะครับ นี่นะครับ นี่นะครับป้าแตนนะครับ นะครับป้าแตนลุงจิมมี่บึงบังอยู่นะครับ นี่นะครับ
สวัสดีครับ
สวัสดีครับ
ป้ายบ่ตะแคงจักหน่อย
ร้อน เดี๋ยวหนูตาไปอยู่ข้างๆหนู
ลำจะคน
มันร้อน
นะลุงลำจะคนล่ะนางล
เอ็ดมินเขาแหละ
1 2 3 4
เอ็ดมินโอ้ลำเยอะอยู่นะลำเยอะอยู่นะ
เตรียมเพลงนะครับ
2 4 6 8 9
4 5 4 5 5 4 5
มีแม่ผู้ใหญ่นะครับแม่ออฟนะครับป้าแตนนะครับป้าใสยายล้อมนะครับย่านะครับ น้าต่ายนะครับ
ฮะฮะ เอาแล้วแล้วไม่มีดนตรีลำได้ไหมเนี่ย
ำรับในดอกรับในดอก
ลำในดอกเลย
กำลังเปิดจิมมี่มาแล้วครับมาแล้ว ไม่ได้ไลฟ์นะครับผมไม่ได้ไลฟ์เพราะว่าเครื่องมันร้อนครับเครื่องร้อน
ขอนั่งก่อนนะครับ ร้อน
พร้อมแล้วนะครับ มีเพลงครับลุงจิมมี่ครับ
เครื่องผมน็อกไปแล้วน่าจะสองเพลง
สองเพลงนะครับ FC นะครับ เราอยู่ นะฮะ ถ่ายทอดนะครับ สวัสดีทั้ง100ท่านนะครับ102ท่านนะครับอยู่กับแฟมิลี่นะครับ
อันคันบ่มีดนตรีไปบ่ได้ได้บาดนี่ กะซิดกะเบิ่งอยู่เด้ซิดเฮ็ดอยู่
เอา
เอากระไดข่อยนี่ล่ะ มันเร็วกว่า
เอาคนบ่เคยเปิดเครื่องเสียงไปเปิด
โอ้ สองเพลง
คนธรรมะเด้อ คนธรรมะเด้อ
เออ เอาคนแบบบ่เคยเปิดไปเปิด เอาให้มันเว้า
ตาชาญ
บ่เคยเปิด ยืนอยู่ซื่อนะ
เออ
เสียงอยู่ซื่อนะ
แต่ว่าเพิ่นจะให้มันสวย
เสียงอยู่ซื่อนะ
ห้าแถว ห้าแถว ห้านะ
ทีมงานเพิ่นจัดแล้ว
เอาด่าคนไทยแน่ มาลำ มาดูลำนะครับ มาดูลำ
ด้วยแรงศรัทธาลูกจึงได้มาไหว้วอนขอปู่ องค์ปาริจิตนาคราชอุ้มชู ให้เกื้อหนุนนำส่งบุญพลา ประทับอยู่กกอก ลูกหลานปู่ท่านจงเมตตา ปกป้องคุ้มครองเถิดนา ด้วยเทพเทวา ให้มาบันดล ท่านเอ๋ย มือประนมนอละแม่นยอบาย บูชานอเจ้าองค์ปู่ปาริจิตนอละแม่นทรงอยู่ ให้บ้านนั่นละแม่นอยู่เย็น สู่คนละสู่คนเฮาเอ๋ย สู่คนละสู่คนเฮาเอ๋ย ยกยก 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 ยก ยก ท่านเอ๋ย ผู้ที่มานอละแม่นกราบก้ม ขอพรนอเจ้าองค์ปู่ ขอสิ่งใดนอให้เพิ่นฮับรู้ สมดามนั่นละแม่นดังใจ สมพรละสมพรเฮาขอ สมพรละสมพรเฮาเด้อ ยกยก ยก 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 กราบไหว้องค์ปู่ปาริจิต ให้บุญหนุนนำ ลูกหลานสายศีลสายธรรม ขอให้ร่ำรวยดังใจประสงค์ รวยศีลรวยธรรม รวยน้ำใจให้ สุขล้น หมดยากทุกความกังวล จากปัดคนไร้โรคโรคา เจ้าเอ๋ยกกกอกเฮาเนาะละแม่นถิ่นนี้ กกตูมดงหลวงนันทาน บุกตานเนาะละแม่นเมืองนี้ มีแท้ตั้งแต่สิ่งดี เมืองไทยละเมืองไทยเฮาเอ๋ย เมืองไทยละเมืองไทยเฮาเอ๋ย เจ้าเอ๋ยรัตนาเนาะผู้ลำลอง แต่งก่อนเนาะเจ้าไหว้ปู่ ขอกุศลเนาะละแม่นซอยอยู่ สู้ขึ้นละแม่นโด่งดัง หมอลำสายธรรมปู่เอ๋ย หมอลำสายธรรมปู่เอ๋ย ปู่เอ๋ยละปู่เอ๋ย ปู่เอ๋ย ท่านเอ๋ย ออสิลำเนาะละแม่นลงไว้ สมใจเด้อเจ้าทุกท่าน มีความสุขเนาะละแม่นทุกทาง เงินล้านละแม่นล้นเต็ม ด้วยศีลด้วยธรรมนำเด้อ ด้วยศีลด้วยธรรมนำเด้อ นำเด้อละนำเด้อนำเด้อ
นี่ครับ ป้าแตนรำเสร็จแล้ว ตบมือให้ป้าแตนนะครับ เร็ว
จักแล้ว มันใส่แฟลชได้ของไอ้
ไป เออ เดี๋ยว
ผมเฮ็ดบ่เป็น ของเขาเจ้าเนาะ
ให้ผมด่าคนไทยแน่ว่าติ
เออ ให้ผมด่าคนไทยแน่ เออ ของไอ้เพิ่นนั่นแหม ไอ้วีออสแหม โอ้ย